สวัสดีวันปีใหม่ขายบรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เอ่ย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เอ่ย สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ปีมังกรทอง จากปีนี้ไปก็หวังว่าสิ่งเลวร้าย สิ่งไม่ดี เรื่องร้ายๆต่างๆที่ผ่านไปก็ขอให้มันผ่านไปจริงๆ แล้วก็มาต้อนรับปีใหม่ด้วยความสดใสเบิกบาน นอกจากจะแวะมาอวยพรปีใหม่แล้วก็มีอะไรมาให้ชมกันสักเล็กน้อย หลายๆคนคงจำชอนกันได้ชอนนี่ก็คือเจ้าของ veepon อยู่ๆเขาก็ทักมาว่าอยู่ใช้ rda หรือเปล่า ผมบอกใช้สิ ชอบนะ แล้วก็แกล้งเซลไปว่า <laughs> จะส่งมาให้เหรอ เขาก็ confirm ที่อยู่อ่ะ ก็สรุปว่าก็ได้มาสองตัว คือตัวเดียวกันเนี่ยแต่ได้มาสองสี นั่นก็คือ tita x rdta แล้วก็เลยจับมาลงกับ Billet Box โอ้โหตัวนี้ นี่ แค่ของแต่งก็ <laughs> เออ tita x rdta จะเป็นอย่างไรลงไป up close and personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุป ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับอีกผลงานหนึ่งของ veepon ตัวนี้คือ tita x rdta ต้องขอบคุณทางชอนด้วย ผมได้มาสองสี เป็นสีน้ำเงินกับสีทอง เดี๋ยวให้ชมทั้งสองสีสวยทั้งสองสีเลย แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Addict ส่งลวดกับสำลีพร้อมคำอวยพรปีใหม่มาให้ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่า <laughs> จริงๆจะใช้สีอะไร คิดว่าน่าจะเป็นสีทอง นี่ก็เป็นหน้ากล่องเขียน tita x rdta สไลด์ออกมาปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเปิดชมเป็นกระปุก ทำดีอ่ะ เปิดมาก็จะมีคู่มือแบบง่ายๆ มีแค่นี้เลย ตรงนี้ก็จะมีบอกว่ามีอะไรให้มาบ้าง จากนั้นก็จะมีแผ่นบุมา หยิบปุ๊บขึ้นมานี่ สีทอง อ่ะเดี๋ยวให้ชมคู่กันเลย คอมเมนต์กันมาครับ สีทองหรือสีน้ำเงินอันไหนสวยกว่า ผมว่าสวยทั้งคู่ <laughs> เมื่อกี้กลับหัวนิดหนึ่ง จะมีพระเอกของเรา แล้วก็มีรูลมให้มาขนาดต่างๆ ตัวรูลมจะมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า สามจุดศูนย์ สามจุดห้า สี่จุดศูนย์ แล้วก็ปิดก็คือไล่ไปเลยนี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้ นี่ก็เป็นรูลมต่างๆ อันนี้ก็คือปิดไปเลย แล้วก็มีแคปแถมมาให้อีกสองแบบที่ใส่มาให้นี่คือปิดไปเลย ลมก็จะฟีดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ผ่านตามรูลมนี้ หรือจะให้เปิดข้างบนด้วย ก็มีแบบรูรังผึ้ง แล้วก็เป็นแบบสองแถวโปร่งๆ นอกจากนี้ข้างใต้ก็จะมีลวดเป็นลวดเมชมาให้ โอ้นี่ใครที่แบบสายเจนสมัยก่อนน่าจะจำได้ แล้วก็มีน็อตสำรอง มีประเก็นสำรอง โอริงสำรองให้มาด้วย ชมพระเอกของเรากัน ตรงนี้เขียน tita มี veepon เปิดเพื่อเติมน้ำยา ตรงนี้จะเห็นว่าจะมีบากอยู่ บากลงไปเพื่อที่จะรีดลม แล้วก็เข้าไปตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ถอดออกมาได้ แต่ว่าไม่มีรูลมปรับไม่ได้จากข้างล่าง อันนี้เอาไว้เวลาสำหรับที่เราจะบิว burn coil มาชมตรงนี้กันนิดนึง ตรงนี้มันมีชิ้นอยู่ข้างในต้องระวัง แต่เดี๋ยวผมจะให้แบบโล่งๆเลย โล่งรังผึ้งกันละกัน ก็เปลี่ยน ให้ veepon อยู่ด้านหน้าวางไว้ก่อน เอามาชม deck กัน ตัวนี้มันจะยึดไว้ด้วย O-ring หยิบออกมา เห็นไหมมี O-ring อยู่แล้วเราก็มีตัวเลือกเอาใหญ่สุดกันแล้วกัน เป็นตัวนี้ พวกตัวใหญ่ๆนี้จะเป็นเกลียว อันนี้ก็คลายคลายเกลียวออกมาได้ อันนี้น่าจะใหญ่สุด พอมองตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้สองข้างเนี่ยเป็นเมชแล้วก็ลงมาตรงนี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ จริงๆมันถอดรื้อได้ จะเปลี่ยนน้ำยงน้ำยาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาใหม่ๆก็อาจจะมีนิดนึง เพราะว่าวิธีการทำความสะอาดพวกเมชพวกนี้ต้องใช้ไฟฟู่พ่นเอาเลย สายเจนอาจจะรู้ดี เดี๋ยวผมจะใช้คอยนี้เป็นตัว aio ของ Addict ใช้สี่แฉกคลายขึ้นมา คลายขึ้นมาเยอะๆเลย นี่ เสียบ วางให้ตรงกลาง ทำข้างกล้องนี่ยากแฮะ ได้อยู่นะเนี่ย นี่ต้องยืนนะเนี่ย เนี่ยวางแล้ว และความง่ายของตัวนี้คือยกขาตรงนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมา แล้วก็ตัด เนี่ยไงก็พ้นข้างนอก เดี๋ยวลองดูก็ได้ อ่ะ ปักพี่ไม่ต้องหกสิบห้าก็ได้ โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โอห์มเลยเหรอ แต่งนิดนึง เล่าให้ฟังนิดนึงคือตอนแรกว่าจะใส่คอยแกนสามแต่ว่าทำคอยพังไปแล้ว โอเค ทดสอบ เออเตือนไว้ก่อนเลยเวลาไม่งั้นอย่างเงี้ย ถ้าคว่ำลงมาไอตัวข้างในมันจะหลุดครอบ ครอบลงไปปุ๊บกด อ่ะ ตรงนี้ยังวิ่ง ก็แสดงว่าไม่ช็อต เนี่ยควันขึ้นอยู่ งั้นเดี๋ยวรอให้คอยเย็นตัวสักแป๊บหนึ่งจะได้ใส่สำลีครับ สำลีก็จะใส่ประมาณนี้ วิธีตัดก็ เดี๋ยวค่อยแต่งตัดข้างๆนี่แหละ เพราะว่าน้ำยาจะเป็นฟีดขึ้นมาจากข้างล่าง เขี่ยนิดเดียววางพอให้แตะ พอแล้ว ลวดใช้แกน สองจุดห้า นี่ผมไม่สางสำลีเลย จริงๆนะ ผมว่าลวดแกนสามมันน่าจะ work สุดนะ สางสำลีสักนิดเดี๋ยวนี้ก็ได้ ทำแล้วอะโอเค ออกมาที่ ศูนย์จุดสองหก หยดน้ำยานำให้สักนิดหนึ่งจากนั้นก็เติมน้ำยาลองดู เนี่ยน้ำยามันจะ feed ขึ้นมาทันตลอดเลยเห็นไหมเนี่ย อย่างที่บอกคือใช้ cap นี้เดี๋ยวก็คว่ำไปนิดหนึ่งเอ๊ใช้กับมอสตัวไหนดี คือถ้าจะใช้กับ Billet Box เอง มันตันไปหมดเลย มันตื้อแน่ๆเลย รูระบายลมมันมีเข้าได้ข้างๆแค่นี้นิดเดียว ใจหนึ่งก็เนี่ย ถ้าเป็นอันนี้ก็โห่โล่งดี ตัวนี้ก็ไม่เลว อันนี้ก็พอได้แต่ว่ารูมันเป็นแค่นี้เองเข้าแค่นี้ ใช้กับ veepon ดีกว่า ตัวนี้เป็น ดี เอ็น เอ ด้วย ก่อนจะใส่อย่าลืมตัวนี้ด้วย <laughs> สีไม่ matchy เลย ศูนย์จุดสองแปด โอห์ม ลองสัก สี่สิบหก วัตต์ดู หัวนี้คือเปิดหมดเลย เดี๋ยวลองปิดฝาดูโอ้ยจะรีดกลิ่นดีดีข้างนี้ไม่ต้องปิด สี่สิบหก วัตต์ ศูนย์จุดสองแปด โอห์ม เปิดรูลมโล่งสุดเห็นอยู่แล้ว เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ tita x rdta แล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่า ไอ้ตรงขั้วที่ปรับรูลมไซส์ต่างๆ เนี่ย ก็ปล้ำกับมัน แล้วก็พูดถึงข้อเสียนิดนึงก่อนก็คือว่าสมมุติว่าเราใส่รูลมไประดับหนึ่งแบบหนึ่งไซส์หนึ่ง จะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม ถ้าอยากจะเปลี่ยน เฮ้ย feel มันไม่ได้ เปลี่ยน cap แล้วก็ไม่ work และอยากจะเปลี่ยนมาแบบเปลี่ยนรูลม มันต้องรื้อรื้อสำลีไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่ามันต้องรื้อคอยออกมาเลย แต่ว่าก็มันมันไม่ได้ใส่ยากถึงขนาดนั้น แต่ก็มันยุ่งยากอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ condensation ตรงเนี้ยที่เป็นพรายน้ำเนี่ย ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ และอาจจะมีบางคนที่แบบแอบตาดี บอกว่าสีน้ำเงิน เอามาใส่กับตัวนี้นี่ matchy matchy นี่สีน้ำเงิน มาลงกับ Eve อันนี้เป็น Decodes วางก่อน <laughs> ยังไม่ได้โม เอามาลองดูก่อนแล้วก็เออ สวยดีเดี๋ยวค่อยโม ทีนี้พอลองหลายๆแบบ พูดถึงฝา cap แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน aio หลายๆแบบ กลับมากลายเป็นว่าเปิดโล่งสุด เปิดหมดเลย แล้วฝาบนทำเป็นแบบนี้คือเป็นตัวปิด ตรงนี้มันก็จะมีร่องอยู่ ตรงนี้จะเป็นร่อง ลมก็เข้าจากด้านข้าง ผ่านเข้ามาผ่านร่องแล้วก็มาเข้าตรงนี้ โอเคเลย ท้ายที่สุดก็มีตัวที่เอามา matchy กับ บี บี และ feel พอดีมาก ออกมาที่ ศูนย์จุดสามสอง โอห์มผมเวฟที่ ห้าสิบ วัตต์ โอ้รีดกลิ่นดีดี Feel ดีมาก ก็ลองกันดูนะครับ บางคนอาจจะลองใช้คอยผมว่าคอยแกนสามนี่โอเคเลย คลิปนี้เปิดมาด้วยร้องเพลงปีใหม่ แล้วก็มีช่วง up close อีก ก็เลยไม่อยากให้ยาวจนเกินไป ยังไงผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านประสบความสุข ความสำเร็จ พรใดเป็นพรอันประเสริฐ ปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ไปรบกวนคนอื่น ขอให้พรนั้นบังเกิดกับท่าน และที่สำคัญก็คือเรื่องข่าววงการเวฟ เราน่าจะได้ข่าวดีภายในปีนี้ฝากเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงที่เราเข้าไปยื่นเรื่อง อยากจะขอกำลังจากพวกเราเอาที่อยู่แถวๆกรุงเทพหรือที่มาได้ ก็คงเป็นช่วงบ่ายวันพฤหัสสักพฤหัสหนึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่ง อยากให้พวกเราไปที่สภาไปที่รัฐสภา ไปมอบดอกไม้ไปยื่นหนังสือ เราไปแสดงพลังของชาวเวฟกันครับ ถ้าเราไปกันเยอะๆ โอกาสที่จะถูกกฎหมายมีแน่นอน ของขวัญปีใหม่สำหรับผม ขอแค่กดติดตาม แล้วชวนคนอื่นมากดติดตามด้วย คลิปไหนที่เห็นคนดูน้อยๆ ช่วยกันไปดูหน่อย ช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ เช่นเคยครับถ้ายังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วยถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอนเลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรัก การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper ต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ